กิจกรรมชุดคู่ซุปตาสวยๆนะครับเผื่อเพื่อนๆมาเล่นวงล้อแล้วได้เก้าเพชรกันนะครับบางทีก็แปดสิบห้าเพชรก็ถือว่าลดเยอะนะครับบางทีพันเพชรเนี่ยเราอาจจะซื้อภายในหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเข้ามาเล่นกิจกรรมนี้นะครับเหลือเวลาไม่นานนะครับชุดสวยๆเยอะเลย มามาดูไฮไลท์ที่พี่โมดได้กัน ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนพี่โมดมาที่ สามหมื่น ผู้ติดตามนะครับขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามให้พี่โมดด้วยนะขอบคุณมากๆครับ